ในอดีตเนี่ยการคำนวณเบี้ยค่อนข้างจะยาก มันจะต้องรู้แล้วว่านะ ว่าลูกค้าต้องการอะไร แต่เดี๋ยวนี้มีสำเร็จรูปออกมาแล้ว 724 สามารถจะคลิกไปเลยว่ารถหนึ่งคัน ถ้ารู้ยี่ห้อ รู้รุ่น รู้ปี รู้ซีซีเขาสามารถคลิกไปปุ๊บแล้วมี choice ให้คุณเลือกเลยว่า คุณจะเลือกตั้งแต่เบี้ยถูกยันเบี้ยแพง แล้วเลือกบริษัทประกันภัยได้เลย ว่าเบี้ยเท่านี้กับบริษัทกกับอีกบริษัทคแล้วมีตั้งเป็น10บริษัท ที่คุณสามารถรู้ได้เลยว่าจะบริษัทไหน แล้วคุณเลือกได้เลยว่า บริษัทนี้คุ้มครองอะไรคุ้มครองอะไรบุ๊กจะบอกเลยรายละเอียดเลยคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลนอกทรัพย์สินบุคคลนอก ตัวรถนะ คุ้มครอง PA คุ้มครองรักษาเท่าไหร่ บริษัทหนึ่งอาจจะมีหลายแพ็กเกจเลือกได้ตามสบายเลยเพราะเดี๋ยวนี้คำนวณเบี้ยเนี่ยนะสำหรับประชาชนง่ายเลย แค่ไม่กี่คลิกได้หมดเลย สะดวกสบาย มีผลคุ้มครองทันที ลูกค้าไม่ได้ไปคำนึงถึงว่าวันนี้คือวันเสาร์หรือวันอาทิตย์หรือวันหยุดราชการ หรือว่าเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองได้หมดเลย แล้วคุณจะอยู่ในส่วนไหนของโลก คุณก็ซื้อได้หมด การที่พรบหมดคืนนี้ แล้วถ้าเกิดต้องใช้รถคืนนี้เกิดไปชนคนล่ะ พรบคุ้มครองต่อครั้งหนึ่ง5 ล้านนะประชาชนเตรียมเงิน5 ล้านเอาไว้เผื่อหรือยังหาซื้อที่ไหนล่ะครับนั่น724ตอบโจทย์เลยว่า คุณสามารถซื้อได้เดี๋ยวนั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็ได้ ถ้าคุณซื้อปุ๊บคุณจะได้สำเนา ส่วนกรมธรรม์เราจะส่งไปให้คุณภายใน3 วัน แต่ถ้าคุณสะดวกที่จะมารับที่บริษัทยินดีครับ แต่สำเนาก็จะส่งไปทางมือถือคุณเลย การที่คุณไปคุยกับตัวแทนนายหน้าด้วยระบบเก่า อย่างเก่งเขาก็ให้ข้อมูลคุณได้แค่1หรือ2บริษัท 724 แค่คุณคลิกเลย คุณสามารถจะเลือกได้หมดอยู่ใน 724 หมดเลย ทุกๆคนต้องมาใช้นะ สิ่งที่พิเศษสุดคือคุ้มครอง 24 ชั่วโมง คุณจะซื้อเวลาไหนก็ได้ 7 วัน 24 ชั่วโมงครับ